Ain't nobody body stopping.
เรามาเตรียมพ่นโคม Vellfire ให้พี่แบงค์ Street metal กันนะครับ นี่ บอกเลยปัญหาโคมเหลืองนะครับ มาจบที่ Ohmxenon ได้เลย นี่บอกเลยว่าสุดยอด อันนี้โคมรถไฟหน้าไฟหน้าของรถพี่แบงค์ Street metal นะครับ เราจะทำการบิ้วให้อย่างดีเลย นะครับผม อันนี้ก็ได้เวลาประกอบโคมแล้วนะครับสำหรับรถ กองถ่ายทำของพี่แบงค์ Street metal นั่นเอง ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เราบิ้วโคมแล้วนี่เป็นไงครับ สวยใสมากนะครับ ของเดิมคือมาเหลืองแบบเหลืองอ่อยเลยครับวันนี้เราทำการขัดพ่นเคลือบใหม่ให้หมดแล้วเรียบร้อย นะครับผม
อ่า สำหรับรถพี่แบงค์คันนี้นะครับก็ได้มีเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะครับ อัปเกรดชุดไฟต่ำนะครับ อัปเกรดไฟต่ำนะครับลูกแก้ว เปลี่ยนหลอดใหม่ อัปเกรดบลาดใหม่ให้แสงเข้มขึ้นและดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนไฟภายในทั้งคันเลย นี่ผมพาชม ไฟภายในทั้งคันนะครับ มีไฟประตู นะครับ ผมซ้ายขวานะครับ ไฟตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ ในรถทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนไฟในรถให้ทั้งหมดเลย ข้างหลังด้วย นะครับปึ๊บ นี่ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่ แล้วก็มีข้างหลังอีกหนึ่งจุด คือตรง
ก็ไฟตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่บอกเลยว่าสว่างมากๆโอเค
อ่าเดี๋ยวเราถึงขั้นตอนการ setting ตั้งไฟนะครับก็คือการเพิ่มความเข้มแสงนะครับ นี่เราทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวปรับขึ้นมาสักแปดสิบ นะแสงของเดิมต้องบอกเลยว่าตอนแรกมองไม่เห็นเลยนะครับอันนี้แสงเข้มและดีกว่าเดิมเยอะมากนี่ผมจะปรับอยู่ที่แปดสิบนะครับโอเค อีกข้างหนึ่ง แปดสิบเซนติเมตรนับจากพื้นดินนะครับจะเป็นระยะที่ดีสุดสำหรับ Vellfire สูงไปเอาลงหน่อย ลงหน่อย ลงนิดนึงโอเค นี่นะครับ ปัญหา นะครับก็คือ ลูกแก้วเนี่ยต้องบอกลูกแก้วนี่ยังดีอยู่นะครับ เราสามารถอัปเกรดดันหลอดกับ ballast ได้เลยนะครับ แล้วก็มี ติดตั้งหลอด แอล อี ดี ตัดหมอกเพิ่มด้วยนะครับขัดเคลือบโคมไฟหน้านะครับ แก้ปัญหาโคมเหลือง ต้องบอกก่อนสีไฟหน้าตัวนี้คือด้านในมันเป็นสีเรียกได้ว่าสีรมดำนะครับ มันเลยจะมีความออกชาๆอยู่ นะครับ เพราะด้านในเป็นสีรมดำจะมีความชาอยู่นิดนึง นี่ ก็ติดตั้งอัปเกรดเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับรถกองถ่ายพี่แบงค์ Street Metal คันนี้ก็เรียกว่าดูแล service นะครับให้อย่างดีเลยนะครับ อัปเกรดเพิ่มติดตั้งหลอดกับ ballast ใหม่นะครับเพราะพี่แบงค์ยังไม่เปลี่ยนลูกแก้วเนาะนะครับอันนี้ติดตั้งหลอดกับ ballast ใหม่เข้าไปนะครับบิวโคมไฟหน้าให้ใสใหม่นะครับอัปเกรดหลอดไฟ แอล อี ดี ตัดหมอกแล้วก็ชุดไฟ แอล อี ดี ทั้งคันเลยภายในรถนะครับก็ขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับที่ยังคิดถึงน้องเสมอที่ไว้ใจให้เอารถกองถ่ายเข้ามาทำนะครับสำหรับใครที่สนใจการอัปเกรดระบบไฟหน้าแก้ไขปัญหาไฟหน้าไม่สว่าง Vellfire รุ่นนี้นะครับทางเรามีบริการครบจบทั้งติดตั้งไฟหน้าแก้ปัญหาโคมเหลืองและติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์อัปเกรดชุดหลอดไฟตัดหมอก แอล อี ดี และไฟ แอล อี ดี ภายในทั้งคันเราทำครบวงจรณที่เดียวในที่เดียวจบที่ Ohmxenon RA Garage สายไหมสามสิบเก้าครับผมขอบคุณครับ